เรื่องที่ควรลุยนะฮะกับเรื่องที่ควรรอนะฮะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนาถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ครับ ดาวพุธย้าย เรื่องที่ควรลุยข้อแรกครับ มีโปรเจกต์อะไรที่อยากทำเป็นพิเศษนะฮะถ้าหาข้อมูลความพร้อมทุกอย่างครบจบปุ๊บลงมือได้ จังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆในมุมของการ หาข้อมูลหรือทำการบ้านมันก่อนนะฮะเพื่อนๆครับ บางทีบางช่วงเนี่ยทำการบ้านมาเต็มที่แล้วหาข้อมูลพร้อมแล้วแต่ยังจังหวะไม่ได้ก็ยังไม่ให้ทำเพราะว่าถ้าทำแล้วเสียหาย หรือเปิดตัวไม่สวยนะครับเหมือนกับจะ เปิดตัวอะไรสักอย่างนึงนะฮะ อยู่ฝนตกหนักนะฮะพายุเข้า มันก็แป๊กนะฮะฉะนั้น อันเนี้ยข้อมูลพร้อมทุกอย่างพร้อมลงมือได้เลยนะครับนี่คือจุดเด่นข้อแรก ริเริ่มต้นทำอะไรที่อยากทำส่วนตัวเป็นพิเศษ สำเร็จครับ ข้อ2นะฮะจริงๆเป็นเรื่องความรักเลยนะฮะ เผื่อถ้าใดที่แบบ โสดอยู่นะฮะแล้วแบบชอบใครนะฮะก็คุยก็ลุยนะฮะ มีโอกาสที่จะคุยใกล้ชิดมากกว่าเดิมหรือคุยเรื่องสำคัญจีบ บางทีชวนนะถ้ารู้จักกันสักระยะนึงแล้วโอเคจะชวนไปเที่ยวไปนัดเดทอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เรียกว่าจังหวะดาวเรื่องความรักใหม่ๆเข้ามา มีอะไรจะคุยปรึกษาหารือช่วยเหลือกันและกันบางทีมีคนรู้จักอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้พัฒนาเป็นแฟน ช่วงเวลาจากนี้ไปนะครับใกล้ชิดสนิทกัน มันจะสนิทกันไว โอกาสจะคลิกมีสูงนะครับ ก็เนี่ยฮะก็เล่าเลยให้ฟังว่า มีโอกาสคุยคบหาได้นะครับเต็มที่เลย จัดไปนะฮะโอเคนะครับ ข้อ3ครับในช่วงนี้ฮะบางทีนะอันเนี้ย ถ้ามีปัญหาอะไรที่เป็นคาราคาซัง ไม่สบายใจอึดอัดใจเรื่องอะไรที่แบบโอ้เครียดเรื่องนี้นะฮะ เคลียร์ครับเป็นจังหวะของการเคลียร์หรือแก้ปัญหาสะสม ปัญหาที่มันแบบค้างคามานานปัญหาที่มัน เหมือนกับว่าอยู่มานานแล้วนะฮะแต่ว่ามันแก้ไม่ออก ช่วงนี้จึงจะไปนะครับ บางทีอะ จังหวะไม่ได้เนี่ยบางทีสมองมันไม่มาปัญญาไม่เกิด คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกแต่รอบนี้จากนี้ไปนะฮะ เผื่อมีเรื่องอะไรต้องคิดต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องลุย คิดทำแก้ลุยคุยครับจัดการมีดวงสำเร็จ จังหวะดาวมันได้ มันก็มีดวงคิดพูดทำแล้ว สำเร็จขอให้ใครช่วยเหลือสำเร็จ มีอะไรที่อยากทำส่วนตัวหรือว่ามีอะไรที่แบบอยากเอาปัญหาเก่าๆมาเคลียร์มาค้างที่มันค้างคาเอามาจัดการสำเร็จนะครับนี่คือจังหวะดาวมาเด่นแบบนี้เลยนะ ข้อ4ครับข้อต่อมานะฮะมีอย่างละ4ข้อนะ เรียกว่ามีดวง อยากไปช่วยเหลือใครสามารถทำได้ บางทีอยากช่วยเหลือคนในครอบครัวบางทีอยากช่วยเหลือแฟนอยากช่วยเหลือคนใกล้ชิดใกล้ตัว ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับ อันนี้มันเด่นเรื่องของการริเริ่ม ในการแก้ปัญหาของเราไม่พอแก้ปัญหาให้คนอื่นได้นะครับ เพื่อนจะหาจังหวะในการช่วยเหลือใคร ดาวมันมาก็สามารถช่วยแต่ก็ต้องไม่ได้ช่วยทุกคนนะฮะ อยู่มีคนมาเขาตั้งช่วยหน่อย เราก็ต้องดูคนนะในการช่วยฮะ ช่วยคนที่โอเคมันก็ได้ประโยชน์ของเขานะฮะแต่ช่วยคนที่ไม่โอเค บางที ช่วยไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์นั้นเลือกการช่วยด้วยแต่ว่าอย่างน้อยให้รู้ว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ดีนี่ผมวงเล็บอีกข้อนะฮะเพื่อนไหมครับ ถ้าอยากซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการช็อปหรือใช้ มันมีดวงการซื้อได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจ ใช้จ่ายหรือหมุนเงินได้อย่างที่เราต้องการหรือคุ้มค่าต่อเงินที่เสียไปเพราะว่าช่วงนี้ ถ้ามีเรื่องอะไรต้องใช้ตังค์นะฮะ ใช้ได้ฮะคุ้มค่านะครับทำการบ้านก่อนจะซื้ออะไรที่ไหนราคาเท่าไหร่ร้านไหน ซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะช็อตหรือเปล่า จังหวะดาวมันไม่ให้เสียคือจังหวะดาวมันไม่ให้แบบ ช็อตนะฮะก็โอเคทำได้นะครับจะซื้อจะช็อปจะใช้จะหมุนจะกู้ยืมนะฮะหรือทำเอกสารสำคัญ ก็มีเกณฑ์สำเร็จเผื่อจะทำเรื่องสัญญานิติกรรมธุรกรรมต่างๆโอเคทำได้ ข้อต่อมาครับ เรื่องที่คุณรอนะฮะ อะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องของความเบื่อแล้วต้องตัดสินใจเพราะความเบื่อ อันตรายฮะเบื่องาน คือมันมีเรื่องอะไรที่มันเล่นกับอารมณ์เรานะฮะ ชั่วคราว ฉะนั้นมันไม่ได้แบบเปิดเกิดแบบนี้ถาวร เพราะฉะนั้นถ้าเราไปตัดสินใจในช่วงที่เรากำลังเบื่อหรือเซ็งหรือเครียดหรือกังวลอะไรก็ตาม ลาออกดีกว่าเบื่อคนเหลือเกินทนมานานแล้ว จังหวะดาวมันไม่เด่น ถ้าออกไปแล้วไปเสียมากกว่าเดิมหรือว่าไปที่ใหม่ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ที่เก่าระยะยาวดีกว่าเฉยเลยนะฮะแปลว่าจังหวะได้จังหวะดาวมันยังไม่ได้ ในการตัดสินใจ ในการทำอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงฉับพลันเพราะอารมณ์นะครับโมโห อะไรสักอย่างตัดสินใจเลยดีกว่าอย่าตัดสินใจ โกรธเกลียดโมโหหงุดหงิดต้องตัดสินใจหรือกำลังทะเลาะนะฮะตัดสินใจเลยดีไหมในระหว่างการทะเลาะเลี่ยงเลยอันตรายมากนะฮะ มันไม่โอเคนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของ การที่จะลงทุนหรือการที่จะเข้าโปรเจกต์หรือการที่จะเข้าทีมแต่เรายังรู้สึกไม่ กล้ากลัวยังไม่ชัวร์นะครับเอาไว้ก่อน สมมติว่าเรารู้สึกอะไรสักอย่างนะ แล้วมันแบบ จะลงทุนดีไหม จะใช้เงินดีไหม จะร่วมทีมดีไหม มีคนชักชวนให้ไปทำธุรกรรมหรือเป็นหุ้นส่วนอะไรก็ตามดีไหมช่วงนี้เบรกก่อน ยังไม่เหมาะนะครับในการร่วมทำอะไรกับใคร นะฮะ จังหวะดาวยังไม่ได้ มันมีโอกาสเสียมากกว่าได้นะฮะ ค่อนข้างจะวุ่นวายเลยนะฮะถ้าเราตัดสินใจเรื่องสำคัญและผิดพลาดนะฮะ ดาวพุธเขาโคจรอยู่ตำแหน่งอรินะครับมันก็จะมีโอกาสตัดสินใจผิดพลาดแล้วก็ มีปัญหาได้นะครับข้อต่อมาครับ อย่าเพิ่งเร่งสรุปนะฮะในความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับเผื่อเพื่อนๆกำลังตัดสินใจ ในการคบหาใครนะฮะเรื่องงานหรือเรื่องความรักนะฮะเรื่องก็ตามถ้าต้องมีการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ ในทุกรูปแบบเลี่ยงการตัดสินใจฮะ อันตรายมาก บางทีโมโหเพื่อนร่วมงานจะตัดขาดเลยเอาไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งรีบ จะล้มโต๊ะเลยนะฮะช่วงนี้โปรเจกต์ไม่เอาฮะเอาไว้ก่อนครับเรื่องดึงไว้ก่อนนะฮะ จังหวะยังไม่ได้ จะตัดสินใจนะฮะจะลาออกก็ดีไหมฮะในจังหวะดาวมันยังไม่เด่นแปลว่าถ้าลาออกเดี๋ยวมันเสียมากกว่าได้เอาไว้ก่อน หรือจะเลิกลายาล้างนะฮะในช่วงเก่านี้นะครับตัดสินใจช่วงนี้พลาดโอกาสพลาดสูงโอกาสเสียหายสูง รอขยับผมว่าเดี๋ยวหลัง19 กรกฎาคมนะฮะตัดสินใจ ตกลงอะไรพวกนี้ยังทันอยู่นะครับแล้วมันมีประโยชน์มากกว่านะครับ ข้อสุดท้ายฮะช่วงนี้นะครับ ทำอะไรก็ตามอย่าหวังผลเร็วนะฮะบางทีมันก็ปลูกต้นไม้นะครับจะปลูกต้นไม้ใหญ่ครับเพิ่งปลูกต้นกล้านิดเดียวแล้วต้องการให้อีกสักเดือนหนึ่งนะฮะมีได้กินผลแล้วนะฮะมันยังยากนะฮะปลูกต้นมะม่วงต้นยังอยู่เท่าเอวนะฮะอยากให้แบบสัปดาห์หน้ามีลูกแล้ว คืออะไรก็ตามที่เราใจร้อนไม่ได้ง่ายๆฮะเลี่ยงการใจร้อนนะครับชะลอ อารมณ์หรือพฤติกรรมของเราเองนะฮะ ง่ายๆคือช่วงนี้มันจะมีอารมณ์แบบอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากซื้อ แต่ถ้ามีความอยากแบบกระเฮี้ยนก็คือเรื่องจริงเลี่ยงการซื้อเลี่ยงการตัดสินใจเลี่ยงการ เดินทางหรือว่าเลี่ยงการ ตอบตกลงนะครับมีคนมาชักชวนไปทำงานด้วยกันไหม มีเวลาให้อยู่1ชั่วโมงคิดตัดสินใจซะ ไม่ต้องไปนะฮะ ไม่ต้องมาเร่งกับเรานะฮะไม่ต้องเร่งกับเราเวลากับเรา อะไรที่มันเร่งกับเวลาหรือแข่งกับเวลาหรือแบบมีเวลากำหนดโดย แบบบีบกระชั้นเกินนะฮะให้เราต้องตัดสินใจสำคัญเนี่ย เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะฮะไม่ต้องไปเสียดาย โอเคนะครับนี่คือข้อต่างๆเรื่องที่ควรเร่งเรื่องที่ควรรอนะฮะ ในช่วง23 มิถุนายนถึงวันที่19 กรกฎาคมครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับเป็นเวรครับสวัสดีครับ